มันไปอยู่หลีกยังเนาะ มันตกอักบักยังวะ
สบายดี พี่น้อง
นี่เลยนี่วะ
เออบักยังบ่รู้
พอกันตอน
อย่างวะ
บ่ายเนาะ
มันเวลามัน
เนื่องจาก
ประตูได้นะวะ
เออ
กิน
คนกับคนอังกฤษนี่แหละ
อาเจ้า
เสื้อคอขาดพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งกระป๋อง
แต่แต่เลยครับ
สลองเคยหลาได้เข่าหลาย
สองก็ได้สามก็ดี
สบายดีพี่น้อง
ข่าวยังอยู่ไหหน้าผู้ใดสลองก่อนแหละเดี๋ยวนี้
ลองก่อนเลย
เออคันใดเกินเจ็ดสิบแล้วให้กินเพิ่นให้กินก่อนละครึ่งหนึ่ง
บายดีพี่น้อง เรียกน้ำย่อยเลยพี่น้องคนละฟอง
เลี้ยงน้ำย่อย หมัดเข่าบ่ได้บ่เดียว หมัดเข่าบ่ได้พี่น้อง
ชั่วห้อนขนาดเนาะ
เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ขึ้นไปขึ้นมาเป็นตะยานพ้นห้ามเข่า
ฮัลโหลยังว่าคิดน้ำอยู่มึงดูน่ะ
คืนนี้นะคือขนาด
ย่านไหนบัก
มืออื่นมันฮอดเด้เบาสิน
ย่านไหนได้นี่
คืนนี้มันกัดชงสัญญาณเลยเนาะ
มืออื่นมันฮอดพายุเข้าวันพฤหัสวันศุกร์
แม่น
แต่ก็วันอาทิตย์
คอยในห้วยถ้าคอยเนี่ยเอาเขาไว้นะ เที่ยนะหลังบ้านเนี่ยแล้วคอย
แมน
ปลอดภัยที่สุดอยู่หันนะ
คันว่ามีผาตั้งใหญ่กับใครดอก
มีอยู่นะว่าแต่ว่า
รุ่นใหญ่ๆนะ
โอ้มันขาดมันแล้ว
ปานเลย
อ้าว
ของช่วงนั้นลงไปเผาอันนั้นแหละมันล่มดิเห็ดดัง
โอ้
ก็บ่ได้แล้วนั่นน่ะคนมามันได้สิมีแนวปกซะ
มีแต่ มีแต่ชื่อ
หมุนนะปกได้เนี่ย
ไปหาเอาตัวใหญ่ๆมาไว้โลด
เบิ้งเนาะเมื่อคืนนี้มันก็ส่งสัญญาณ
เจ้าเบิ่งนึกว่าน่ะ
โอ้ส่งสัญญาณเลยได้คืนนี่ได้
พัดบ่มีลมเนี่ยนี่ห้วยเนี่ยมันแนวยามพ้น
นี่แหละมันบ่งบอกแล้วว่านี่คือพายุเข้านี่มันแบบนี้แหละ
พายุเข่าได้นะนี่นะ
เพราะว่ายามนี้คันมันบ่เข้ามันลมบ่เย็นสิสวยต้นทุ่ง
แม่นล้มตัวทุ่งตัวทวนแล้วนี่
คันนั้นนี่แหละแม่นแหละมันเตือนแล้วเอาๆนั่นนี่นะ
แม่นแล้วนี่นะ
มีโอกาสเลยเนาะ
อืม
โอกาสสูง
หรือมันเอาเฮ็ดปวกก็จะ
โอ้ย เฮ็ดปวกได้ช่วยออกได้อันหมุนออกขึ้นมาบ่ได้ดอก
ว่าปีที่แล้วมันยังออกได้เลย
ว่าในทางที่ดีแต่คือมีโอกาสร้ายเพราะว่ามันส่งสัญญาณเลย สัญญาณและห้ำเลยครับ เฮ็ดอะไรเลยเห็นตะนัก ขาย
เออตัวคายกันยังว่าอีกเทื่อนึงก็
เพิ่มน้ำหนักบ่
ตัวกินในตีมันสีขาวดำ
เพิ่มได้ จัดไปพี่น้องเอ้ย สามเขยพี่น้องเอ้ยมัดเขาเนี่ย
สามเคยกับ
แต่ว่าขาสั้นราคาน่ะติดติดรถไถเลยเนี่ยดิกๆๆเลย
หนึ่งล้าน โอ้ ขาติดรถไทยเลยพี่น้องเอ้ย ติดกันได้ได้ จัดไปเลยเด้บ่มัดประคนสิห้าม
จัดเลยพี่น้องเอ้ย ผมว่าก็โอ้ยัดเกินอยู่นี่
ไหลเป็นไหลอยู่บัดนี้
ไหลว่าแม่น้ำเลย
บ่แม่นน้ำมันพุดตกใหม่แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
เอามาใช้เลยนี่ ของเขาก็น้ำ โอ้ยบักคุรูเซฟกี้นะบ่เบา ชอบนี่ไหลมันเห็นนี่
แต่บ่แม่นบ่จำชื่อ
มันยังยังอยู่ไหน
มันยังอยู่อยู่บ่
เออบักนะคนคนเห็นแล้วมันเหมือนนั้นแล้ว
มันยังเฮ็ดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เอ๊ะทำยังไง
มันอยู่อัน มันอยู่ประเทศใดนั่น
ที่บักกดนั่นน่ะ
แสดงว่านักนักฟุตบอลที่เจ้าติดตามนะเบาซินมันยิงบ่ได้เลยบ่ฮู้จักบัดนี้
ยังไม่ยอมเขา
มันยิงบ่ได้จักเถื่อมันลงบ่โซลีลาจักเถื่อ
มันเบิ่งอย่างนี้ได้วะ
เออ คือผู้คือพวกดังๆพวกเมสซี่โรนัลโดโหยประจำเลยเห็นประจำเลย ผู้ยิงบ่ได้ดิติ
สตาร์
แล้วซุปเปอร์สตาร์ เรื่องฟุตบอลพี่น้องเอ้ยหลายคนก็มักทีมไผทีมมัน พอมินี่เนี่ยเสีย ผีแดง
สีแดง
เคยลาเนี่ยเสียสเปอร์ เฮาจักบ่ทีมฮู้จักทีมเสียเบิ่งเบิดทุกทีม
จักทีมเชียร์เลยวะ
เออฮู้จักเลย
เบิ่งหมดทุกทีมก็ดีหน่อยนึง
เฮาบ่ฮู้จักว่าสิมักอันคนใดแม้แต่ชื่อนักเตะก็ยังบ่ฮู้
แต่บ่เคยเบิ่งไทยทอดดอกเห็นว่าเบิ่งก็ได้เบิ่งแต่ไล่ให้ไล่นอนดึกบ่ได้
นอนเท่าบ่ได้บ่ว่า
นอนดึกบ่ได้เลย
อืม
ก็นอนดึกเลยวิ่งหัววิ่งหยังเอาโลด
เออ
อืม พี่น้องมัดข้าวมัดข้าว
คอยว่าคันมืดบานเต้น ตั้งมองไว้เลยนะ
เอออันบ่
แมนแต่เฮาเข้าเป็นวัยรุ่นก็ตั้งตีหนึ่งก็ลุกตีหนึ่งตีสองลุกตีสอง
ตั้งมองไว้เลย
บ่เคยเบิ่งไลฟ์สดบ่เคยเบิ่งสดจักเทื่อนอกจาก บอลนั้นบอลนั้นโลกบอลยูโรหรือบอลโลกนะเขาสิเตะกลางเว้นนี่
ไฮไลท์ อืม
เออ
เดี๋ยวเขาเต้นคืนนี่บ่ได้เบิ่งบ่
ได้เบิ่งอยู่ อืมกันว่า ห้าทุ่มไปแล้วโอ้ย บ่ได้เบิ่งดอก นอนอย่างเดียว
แหงอยู่ที่เบาซิน
แห้งแล้ว
เออโอเคแหง
แห้งแล้ว
มาพี่น้อง บรรยากาศมัดข้าว
แต่
มัดข้าว
ครับแหงครับ
บ่น่าไว้วางใจเนาะ
เอ้ย
บ่น่าไว้วางใจปานใด แต่ยามมันแนวมันยามพ้นธรรมชาติเฮาเฮ็ดแต่งบ่เป็น
เดี๋ยวพอมินี่สิมัดหัวงูให้เบิ่งจักหน่อย
หัดคองู
อากาศข้องูขึ้นมาโอ้ หนักอยู่บ่แถวนี้กะ
นักได้บ่เรา
หนักอยู่
เออหนักอยู่เด้อ
นักอยู่ได้
ข้าว
อันนี้คือเฮ็ดข้าวปลูกพี่น้องเอ้ย
อ๋อก็ประมาณสองโหลดเบิดบ่นี่สองโหลดเนาะ
สองยันบ่เบิดเด้อ
มันหนาได้เลยเพราะอะไรก็
มันหนาเขาหนา
เขานี่สมควรอยู่เขานี่
โอ
แม่น้
เฮ็ดข้าวปลูกพี่น้องตอนนี้เฮ็ดพันธุ์เขาเนาะ
เขาหนายันบ่เบิดบ่เราเอ้ย เดี๋ยวพันกระปูบ่นี่
แม่น
สองไห้นี่บ่
หมดนี่แหละลุง
ฮะ
โอ้
หมดนี่แหละ
ทุบไห้นี่นะ
เฮ็ดเบิดนี่
เออ
ว้า
ป้า
พี่น้อง
เจ้าสิวานนะพ่อปีหน้านี่
สามสิบสอบได้นี่ใด
ได้เท่าไรก็แม่นหมดเลยเลยนี่
ปาดโธ่
บ่ได้บ่ได้ว่าได้ว่าให้ได้นะแม่นหมดนี่
โอ้
เอาหมดเลย
บ่ได้บ่ได้ระบุ
บ่ได้ระบุอ่านไว้ชุมนี้เลยนี่สิบสิบให้นี่แม่นเขาปลูก
อ๋อ โอ้โห
บ่ได้เน้นว่าเออให้ได้เป็นพิเศษแม่นหมดเลย
โอ้โห
เคยลาเทหน้าเพิ่มอีกสิบธงพี่หนา
รวมหมด
แม่นแล้วคะแนนนี่นะ
บ่แม่นว่าเออ
สามสิบสอบเลย
ไปเทหน้าเพิ่มแล้วคะแนนนี่
ให้หนึ่งสองให้บ่แม่น แม่นหมดเลย ที่แรกนี่เขาปลูกยังจะพอ เก้าสามสิบสอบ มาถ้าได้ตกอลิหาสอบ
โอ้หนัก หนักเลยพี่น้องเลยมันไม่ใช่เบาๆเด้อ
เอาไว้ในบักหลายบ่
เขาปลูก
หนักอยู่เด้
เดียวเครื่องเล่า
แม่น
คักคัก
นักหย่อนๆได้บ่เราเอ้ย
เออ มัดข้าวเด็กๆก็แซวๆอยู่ มาสิเข้าในเมืองหาซื้อแนวกินบ่
ไปลุงนะ
อืม อยู่หลายคนก็ เข้าในเมืองดุเนี่ยแหละ
แม่นแหละ มีนะกินแล้ว
พอแนวอยู่แนวกินเนาะ มันก็
ยามนี้น้ำมือหาบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
หาบ่ได้แล้วมันแต่หากินอยู่ในเมืองพุ่นล่ะ
มีได้ชื่ออยู่
หาบ่ได้แล้ว
จะได้กิน
หาได้แต่หน่อไม้นั่นแหละ
หาได้แต่ไม้
อาหาร
รวมกันเลย
น่าจะหาเกิดบ่
เป็นไม้
หน่อไม้ก็บัดช่วงมันอึดแล้วก็ได้ชื่อที่เก่า
มีซื้อคือกันไหน
โอ้หน่อไม้นี่แหละเมนูยอดฮิต
เออหน่อไม้ตำบักหุ่ง
ขาดบ่ได้ได้ตำหุ่งหน่อไม้นี่กินอยู่เบิด
มันยอดฮิตบ่
แล้งเบิดฝน
กินได้เบิดปี
เมนูยอดฮิตเนาะ
เนาะ กินได้เบิดปีหักบ่ได้เบื่อพี่น้องเอ้ย
บ่มีเบื่อ หกสิบบาทน้อยหนึ่งก็ซื้อ
น้ำแรกมันแห้งเช่
แนวแซ่บ หน่อไม้ไหนนะ ยำแรงยิบเดียว
แห้งเช่ มันบ่หินเด้มันบ่ได้กินน้ำหลายมันน้ำไม่แข็ง
สองสาวไปทางไหนเด้อ
เด็กหน่อยมารวมกันเซล
ใหญ่หมดเลย
อืม
เซล
แป๊บเดียวนึงเนาะคือว่าเนาะ ใหญ่เป็นสาวหมดเลย
ไงไหน
เอาก็จักแป๊บเดียวเดียวเลยลูกผู้เฮาเลี้ยงอยู่ผู้มือหั่นน่ะก็ยังใหญ่ไวน่ะ
เอื้อยนี่ก็ได้
อันนี้แหละ
เนาะ
พัฒนาการคือว่าไปแบบว่ามันก็เริ่มฮู้จักนั่นจักนี่บ่ล่ะ
บ่คือเฮาแต่ยังน้อยบ่
เออ
อยู่แล้วคุมื้อนี้การกินเขามัน
เด็กน้อยพัฒนาการไวกว่านี้แต่ก่อนหลาย
โอ้ไวกว่ารุ่นเฮาหลาย
เออ
มันกินมันเสริมสมองหลายเนาะ
ที่เฮาเบิ่งเฮาอันเบิ่งพัฒนาการของเด็กคุมื้อนี่เออบางคนน่ะบ่ฮอดดื้อบ่ฮอดปีน่ะย่างเป็นแหละ
ไปตาม
ต่างกันหลายพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ตามยุคตามสมัยมันคือว่าแหละอายุคนมันก็สั้นลง
ตามยุค
สั้นลงแล้วเพราะว่าเด็กน้อยมันพัฒนาการไวแนวนี้ก็ มันก็เผาใหญ่
เอาไง
อายุคนก็คุมื้อนี่ฮอดเจ็ดสิบก็โอ้ย
โอ้โหเจ็ดสิบนี่ถือว่าหลายเลย
ถือว่าสมควรเลยได้เจ็ดสิบนะถือว่าชีวิตถือว่ายืนเติบได้เจ็ดสิบนะ
นี่อะไรเจ็ดสิบ
เออ
สุดแล้วบ้านเฮานะ
คันแต่เก่าต้องให้แปดสิบนี่ธรรมดา
ธรรมดาแปดสิบ
แปดสิบนี่โอ้ยังธรรมดาอยู่
ตามคนที่ห้าสิบบ้านเฮา
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วแหละหายาก
นี่แล้ว
บ่มีเลยหายากแล้ว
ถ้าค่อยผัดว่าอายุผัดค่อยอ้างว่าแปดสิบแปด
เจ้าอะไรปาดเจ้าพี่น้องเอ้ย แปดสิบแปดบ่ ไวล่าแปดสิบแปด โอ้แน่นอนเว้ย
เว้าซ้ำ เว้าตามความจริงก็ซ้ำ พอน้องเทนซ้ำนี่ก็อย่าว่าจะครึ่งคนเลยได้ว่าตามความจริงแล้วนี่
เครื่องแล้วทำมันนี่
เออ
โอ้ยซ้ำ
ทำไปเฮานะ
ให้เฮานี่ก็
เออ
คันแบบซ้ำจะค่อยนี่ก็เครื่องคนแล้ว
เออ
โอ้ยโทษโทษโทษ
หลักสามสิบนะเครื่องแล้ว
แม่น
พันลุงหนึ่งห้อยเราสี่หกยังอีกปีหนึ่งก็ฮอดสี่สิบ
บ่าวบ่าวนกก็เท่าไหร่อายุ
สามเก้าครับ
โอ้บ่าวนกสามเก้าเลย
ครับผม
กายเครื่องแล้ว
บ่าวดาเด้
ไปสามสอง
บ่าวดาสามสองบ่าวซินเด้
สามสามสามสี่นี่แหละ
โอ้บ่าวซินสามสามสามสี่
สี่ครึ่งคนแล้ว
เออ
ครึ่งคนแล้ว
ก็เอาอายุมาเปิดเผยพี่น้อง
ไอ้เขาเนาะ
ไอ้เขา
มันบ่เกี่ยวดอก
แก่แล้ววะ
เบอร์เดี๋ยวตัดออกแล้วนี่ต้นนี้ตัดออก
บ่เกี่ยวก็ดอก
เจ้าเด้เจ้าเด้
คอยเศร้าหายากเศร้าหกแล้วคอยก็ได้
ยังบ่เครื่องจ้ะ
ก็เริ่มที่เครื่องแล้วเนาะเจ้าก็ยังสามสิบปลายครึ่งเลย
เอาว่าอย่าเปิดเผยตัวจริงถ้าไม่จำเป็น ห้ามนะอายุอ่ะ
ว่า ห้ามเด็ดขาดเลย
ห้ามพูดเรื่องอายุขาด
ครับผม
ตัดออกเด้อ
โอเค
อายุเป็นเพียงตัวเลข
ได้แล้วครับผม อายุเป็นเพียงตัวเลขพี่น้องเลย
แล้วพี่น้อง เป็นตัวเลข ชื่อบ่ทันเลยว่ามัน
สี่พันแล้วที่ออก
มื้อนี้วันที่สิบหกเนาะ
แล้วเลขไทยมันเนี่ย
เฮ้ยพี่น้องสวยกันหมัดเขา
อายุเฮาสามคนสี่คนนี่ห้อย
ทุกโตไปเลย
หกแปดแล้วลุงเลย
แปดข้างล่างคนนึง
เอออยู่ข้างล่าง
ข้างล่างคนนึง ไว้มีแต่เลขสองหลักเลย
ห้อยมันก็แม่นี่ลุงคันอายุฮอดเลขสามนี่สามหลักอยู่ห้อย
<laughs> ลูกหลานในเมียนนะเนาะ
ได้เรียนได้เลทหมดแล้ว คันได้อายุสามหลัก
เมียน เมียนเหนียวแน่เนี่ย
โอ้ย ว่าแม่นเด็กน้อยขึ้นมาอยู่พุ่น เห็นแต่ว่าเจ้าเว้าเนี่ยจักแม่นบ่แม่นอันน้องแคทว่าญา เพิ่นอายุร้อยกว่าปีเนาะ
อืม
จะสิร้อยสิร้อยเลยอยู่น้อยหนึ่งบ่จ๊ะ
เล่าอายุยืนอันนี้เนาะ ร้อยกว่าปีเลขสามหลัก ว่าบ่ธรรมดาดูแข็งแรงอันนี้
ใครฮอดเลขสามลักคือว่าสุดๆแหละนะ
เนาะคือว่าแล้วเขาไปอันเขาไปปากซอยเขายังเห็นเรานั่งสบายเนาะ
เออ เราก็
อยู่
คือแบบว่าเราก็ดูแลร่างกายเราดีอย่างนี้
เออ
เงินนี้เนาะ
เออที่จะเรากับขนาดนั้นแล้วยังสามารถขึ้นลงเฮือนได้เฉย
นี่
เออ
อันเป็นเฮามันสิ บ่ฮอดดอกเว้าแล้วก็เฮา
โอ้ย
ไม่ใช่บอด โอ้ได้แปดที่แปดที่เจ้าว่าวเนี่ยก็คือโอ้สุดยอดแล้ว
เออ
โอ้ย คือว่าทำบุญมาหลายหลายวัดแล้ว
ผ่านมาเยอะแล้ว
ผ่านมาเยอะ ทำบุญมาหลายแล้ว ลงแปดที่แปดมันก็ได้ นะหกสิบนี่ก็โอเคแล้วหกสิบห้าสิบครับผมวันนี้มันโรคเรามันเยอะ
แม่นลูก ลูกมันหลายเนาะ
กันนั้นแล้วจังหวัดซ้ำไทเฮานี่เครื่องก้นแล้ว
โลกมันหลายเมื่อนี่
หลาย
มันก็คือว่าอะไรมันตามยุคตามสมัยมันพัฒนาไปก็
คนมันก็หลายขึ้นเห็นบ่
คนก็หลายโลกก็หลาย
มัน มันก็สิเต็มประเทศเลย
มวยบอลอยู่
คนมันหลายขึ้น ลองเอาไปลุ่มขึ้นเทิงไปได้
แล้วแต่ไป
แต่แล้วแต่
เนาะ ใครก็เที่ยวลงเอาขึ้นเครื่องเลยก็
จบเลยเนาะ
โดยจบเลย
ต้นกระดาวต้นนี้ยืนต้นตายเลยพี่น้องเอ้ย ผ้าผ้าลงเนาะ ผ้าผ่า
ตะกี้คิดว่าสิเหลือครึ่งหนึ่งนะลุงละ
อืมแล้วได้ให้มันเป็นข้อหนึ่งอ่ะ
งาขาดลงมาเลยบ่
โอ้ประเด็นถึงโน่น
จากแล้วมันกลางคืนแต่ว่าน้อย แต่ก็เต็มหมดแล้วแถวนี้
เออ
ปาด
จนจากห้องของกกระเด้าตัวผู้
ง่ามันนะพวกมันตัวที่
โอ้ย
ผู้ฮอดแถวกกขามผู้
ปาดตัวเจดำสิบุเทียงเราสะเทือนบ่
เศษยังมันนะ
เพราะว่ามันลงตรงๆเลยเนาะ
เออ
มันบ่แม่นว่าแบบดาดแบบเดือด
เต็มเต็มหมดแล้วลงมาเต็มเต็มหมดแล้ว
เออลงแบบเต็มๆเลย
โมเมนต์แสงภาพแสงยังไร
กระจุยเลย เป็นตายากเนาะ
ตรงเต็มเลย
ธรรมชาติแนวเขาบ่เห็นนี่นะ
เบิ่งพี่น้องต้นกระดาวต้นนี้
แสงลงแสงเหนือ
เรียบร้อย นี่ให้นี่น้าแห้งให้นี่
นะนะให้ไง
เจาะ
ยอดเลย
ซอยกันสามสี่คนนี่มัดเขานี่เอ้ย
คนนะ
สู้ได้ คันว่ามัดคนเดียวนี่โอ้ยให้เดียวนี่ก็
โอ้หมุนเลยเดี๋ยวนะ
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเนาะ
เอายัง
เดี๋ยวลัง
เอายังอยู่แล้วโอ้ย
เนื้อกับเขาหูเขาตา หงุดหงิดด้วย
อืม
โอ้ มันไม่พอมันตอกเบียร์มาอีกนะครับ
<laughs>
ยิ่ง ยิ่งจะหลับอีกเนาะ ยิ่งง่วงลงไปใหญ่เลย
พบกันใหม่พี่น้องขอบคุณอะไรที่เข้ามารับชมเนาะ
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
สบายด
ไปดี
สบายดี